ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าตัวนี้คือผานทำรุ่นแปดทำรุ่นมันแปดใบนะครับเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ หนึ่งผานมีสองใบนะครับคือมันทำทั้งทั้งไถทั้งกบได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับแล้วก็มีปุ๋ยด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลปรับได้หนึ่งร้อยระดับนะครับตัวนี้สาขาเอราวัณมีแน่นอนครับว่า ก่อนเข้าไปโทรสอบถามกันก่อนนะครับว่ามีของกันไหมเพราะบางทีของออกเร็วมากครับ ที่บอก ของของเราเยอะมาก
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ใช่ครับผมถังทั้งฝา แป๊บตัวนี้สแตนเลสเพลาสแตนเลสเกลียวสแตนเลสนะครับ ออกแบบสวยงามครับรับรองครับราคาเนี่ยก็เรียกราคาย่อมเยามากๆสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยถูกกว่าที่อื่นเป็นหมื่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เรื่องอัคนิล่าสุดก่อนตัดหญ้าข้างในเมตรยี่สิบครับไปนนทบุรี ผานทำรุ่น มันแปดใบตัวเนี้ยไปโคราช ตัวนี้หวานไปนครสวรรค์เห็นไหมครับสามจังหวัดตัวนี้ก็ยังมีตัดหญ้าเมตรยี่สิบสองตัวนะครับอยู่ซ้ายขวาท่านท่านเห็นนะครับ ซ้ายขวา
ไปอุบล
อ่า ใช่ไปอุบลไปอำเภอม่วงสามสิบแล้วก็จะเป็นหวานกับล้อสูงเนี่ยไปอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จะขนอะไรไปบ้างเราจะขนหนึ่งรัศมีตัดหนึ่งเมตรโครงจะเป็นเมตรยี่สิบอยู่ที่สองหมื่นสองพันเก้าร้อยนะคะ
ไม่ยี่สิบ ใช่ครับ
รัศมีการตัดหนึ่งเมตรยี่สิบ
ไม่ยี่สิบ
โครงจะเป็นเมตรสี่สิบ
ใช่
ราคาจะอยู่ที่
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทครับ
เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละนี่ แล้วก็รัศมีตัดเมตรสี่สิบ
ก็เป็นตัวนี้ครับสองตัวนี้
จะเป็นอันนี้นะ
ใช่ครับนี่ครับ
โครงจะเป็นเมตรหกสิบ
ถูกต้อง
ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
เจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะครับ
จะมียอยสลิปคัทให้ด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวยอยยังไม่ออกมาเลยวันนี้วันนี้ นี่บอกครับเรา ดันสาขาเอราวัณขึ้นไปเต็มที่ครับเพื่อจะได้มีของให้ลูกค้ารับชมนะครับ
ผานผานทำรุ่นมันแปดใบพร้อมถังปุ๋ย
ตัวนี้เป็นเป็นเป็น ถูกต้องครับเป็นถังปุ๋ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลปรับได้หนึ่งร้อยระดับ ราคาก็สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ปกติราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะคะตอนนี้ให้โปรอยู่
อ่าใช่ก็ช่วงโปรคือโปรสาขาโปรของสำนักงานใหญ่เป็นไงสาขาเอราวัณเหมือนกันณณช่วงเวลานี้นะครับเราที่เราบอกว่าอยู่สาขาเอราวัณอ่ะมีสามร้อยสี่ร้อยชิ้นเนี่ยรอบนี้ขนได้ประมาณยี่สิบห้าตัวเองนะ ต้องไปประมาณยี่สิบคันรถ
ใช่
อ่าคิดดูแล้วกันครับ
แต่ว่าลูกค้าก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะอยากดูสินค้าอะไร
ใช่ ใช่ก็คือ
แต่ถ้าไม่สะดวกมาเรามีบริการส่งถึงบ้านเลยนะคะทั่วประเทศแต่ว่าจะมีค่าส่งก็ขึ้นกับจังหวัดนั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะไปได้
ใช่ครับผม จังหวัด ใช่ โอ้ถามว่ามันมีส่วนที่ เราไปส่งลูกค้าทั่วไป กับเอาไปอีกส่วนหนึ่งก็คือจะไปวางไว้ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับซึ่งเป็นสาขา ของเรานะครับผม ก็สังเกตครับว่าโครงสร้างเราอ่ะสีสันสวยงามทุกตัวนะครับ เนี่ยครับการออกแบบน็อกดาวน์ทำให้เราขนส่งได้ง่ายพูดเลย แล้วก็ ลูกค้าก็ซ่อมบำรุงได้ง่ายนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีพวกผานทำรุ่นมัน ออกไปทั้งหมดเลยนะครับ เรากำลังดูว่าเราจะเลี้ยงได้กี่ตัวรอบนี้ ก็อย่างที่บอกว่าเรา ที่อำเภอเอราวัณเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ dealer นะครับ เป็นสาขาเราโดยตรงของอยู่นั่นณปลายเดือนธันวาจะมีไม่น้อยกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย เครื่องนะครับผม มีครบแน่นอน สาขาใหญ่เป็นไงอยู่นั่นมีเหมือนกัน ราคาเดียวกัน ไม่มีการบวกเพิ่มนะครับ นี่ครับก็เป็นการเล็กน้อยนะครับนี่ครับแต่ยากคือถ้าเราประกอบเสร็จอย่างเงี้ยมันหมายถึงหมายถึงที่ว่าเราส่งลูกค้า แต่ถ้าเราแยกชิ้นจากนั้นคือ เราจะ ไปที่สาขานะครับ เพื่อการขนส่งง่ายขึ้น
น็อกดาวน์คือตรงนี้นะ เห็นไหม เราถอดหัวตัวนี้ได้
ใช่ครับดูครับแต่ชุดนี้เลยนี่นี่ถอดนี่ถอดคอทุกชุดเลย มันก็กลายเป็นแบบนี้
แล้วก็ ใช่ แต่ตัวนี้ก็ถอดได้นะ
ตะกี้ก็ถอดได้ครับ เพื่อปรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับ